กระต่ายเกี่ยวข้องกับวัน Easter ยังไง ทำไมเราไปไหนมาไหนช่วงนี้จึงเห็นช็อกโกแลตรูปกระต่ายเต็มไปหมดเลย นั่นก็กระต่ายนี่ก็กระต่ายร้านช็อกโกแลตชื่อดังอย่างสปุงลี่นะคะ ก็ยังทำช็อกโกแลตเป็นรูปกระต่ายเต็มไปหมดเลย ก็เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาล Easter Easter เนี่ยเป็นเทศกาลที่ชาวคริสต์นะคะ จะรำลึกถึงการที่พระเยซูฟื้นพระชนชีพ หรือว่าการเกิดใหม่นะคะ หลังจากที่พระเยซูถูกตรึงบนไม้กางเขน หลังจากนั้น สาม วันต่อมานะ พระเยซูก็ทรงตื่นขึ้นมาหลังจากความตาย ซึ่งเจ้ากระต่ายเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่เหมือนพระเยซู แล้วทำไมถึงต้องเป็นกระต่ายล่ะ ก็เพราะช่วงที่ตรงกับเทศกาล Easter นะคะ ก็คือช่วงประมาณเดือนเมษายน ซึ่งจะสอดคล้องกับฤดูใบไม้ผลิในทวีปยุโรป ฤดูใบไม้ผลิสำหรับชาวยุโรปเนี่ยเขาก็จะมีประเพณีดั้งเดิมอยู่แล้วในการที่จะเฉลิมฉลองชีวิตใหม่ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ เป็นฤดูหนาวซึ่งอากาศเยือกเย็นไร้ซึ่งความสุข เปรียบดังสัญลักษณ์ของความตายเหมือนพระเยซู เพราะฉะนั้นเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึงนะคะ ก็เปรียบเสมือนชีวิตใหม่ ซึ่งทุกอย่างก็จะมีชีวิตชีวา เมื่อออกไปเดินในทุ่งหญ้าก็จะเจอกับกระต่ายวิ่งเต็มไปหมดเลย และโดยธรรมชาติของกระต่ายก็เป็นสัตว์ที่มีลูกได้เร็วอยู่แล้ว จึงเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ จริงๆเทศกาลนี้นะคะ ไข่ก็เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ที่มีความสำคัญเช่นกัน เพราะไข่ก็เป็นสัญลักษณ์ของชีวิตใหม่ คนสวิตก็จะมีเกมน่ารักน่ารัก คือเอาไข่ไปซ่อนไว้ในพุ่มไม้หรือว่าอยู่ในกอหญ้า เพื่อให้ผู้เฉลิมฉลองนะคะ ได้ช่วยกันค้นหาแล้วก็ใช้เวลาอยู่ร่วมกันในช่วงเทศกาล Easter